สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มางาน โอ้มาคุณพ่อกัน
ครับ อาจารย์หนูครับอาจารย์หนู สวัสดีครับอาจารย์หนู
แล้วไม่ได้
ได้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 นายห้างแกโทรบอกว่าวานนี้เอง
เลย
ภาพนิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอภาพนิ่ง
โอเคครับ
ได้
รีบเลย
ได้ได้
โอเคครับ
โอเคได้ครับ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 
อะไรอีก อาจจะวิชัย
ได้ครับได้ครับ
ขอเซ็ตของแป๊บ พี่สบายดีนะคะ
สวัสดีครับ
ใช่สดใสเหมือนเดิม
กว่าจะได้ทำก็
ทาแป้ง
สะดวก
พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่น้องเขาส่ง
อ่าได้ แล้วเราต้องมีแบบอย่างนี้เหรอ ต้องต้องมีคนถามเหรอหรือว่าจริงๆแล้วไม่ต้องมีคนถามก็ได้มั้ง
ไม่ เพราะถ้าถ้าพี่พี่ก็คุยปกติพอถ้าเกิดว่าให้พี่ปอยฝ้ายพูดพี่ก็ยื่นไมค์พูดปกตินะ
นู่นเออ
พี่ติดไมค์เลยไหม ต้องติดตลอดเวลาเหรอ แต่อันเนี้ยอันเนี้ย
ไม่ต้องติดได้ถือไว้ก่อน
อันนี้ยืด ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ปอยฝ้ายมาลัยพรนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องนุ่นสายตรงลูกทุ่งนะครับ
ค่ะ
ต้อง
นะฮะเราก็เราก็แบบนะเหมือนออกจากบ้านไปหาประสบการณ์นู่นนี่นั่นวันนี้กลับมาอยู่เป็นครอบครัวเลยกับคุณแม่นกน้อยแล้วรู้สึกไงบ้างกับวันแรกที่ได้มีโอกาสได้ตอบตกลงแล้วโอเคไปด้วยกัน
ก็รู้สึกอบอุ่นนะ
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสอง โอเคครับ ไอ้ไฟไฟอยู่เสียงอิสานกลับมาอยู่เสียงอิสานเลย
ก็ถ้าผมฤดูกาลหน้า
อยู่ไม่ต้องเรียบร้อย
ตุลา
โอ้เยี่ยมเลย
แต่วันไหนว่างจากละครเราก็ไป
ตลาดดัง
ปอโจสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่อ่ะ ขอลายเซ็นก่อนได้ป่ะเนี่ยก่อนจะทำอะไรคุยกัน
ป้าดส้มผมเนี่ยละ
ผมงอกด้วย ผมงอกอะไร ครับเอ้าชีวิต
ครับ
วันเสาร์แล้วโอ้โหมีพี่อินชี
มานั่งก่อนมานั่ง เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่พี่วิทยาครับผม
สายบุญสายบุญ
สายบุญของแท้ บอสโจแห่งวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สวัสดีครับ
พี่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 มือมาไหม
ไม่ได้มา
ไม่มามาคนเดียว
มาผมมากับพี่ฝ้าย
แล้วเฟซทำไมมันมันเด้งแล้วเฟซทำไมมันเด้งทุกคนเลยอะ
อยู่เหมือนเดิม
แล้วเพื่อนหนู
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยแล้วมันเพื่อนหนูทำไม
ไม่ไม่แน่ใจนะต้องกดดูอีกทีหนึง เหรอ
เป็นไงครับกับการกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งของ เสียงอีสาน
เป็นไงตอบได้ตอนนี้ก็คือดีใจแล้วก็มีพลังขึ้น เหมือนเหมือนเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร เพื่อนกลับ
ไปไหนไปไหน
เดินลูกกลับบ้าน เออเพื่อนหลังเก่าบ้านหลังเก่า ไปสู้ใหม่
เห็นเรามีการปรับลุคปรับอะไรกันเต็มเลย
พี่อู๊ดเป็นต่อนะครับ พี่อู๊ดคมชัดลึกนะครับ สัมภาษณ์สดพี่ปอยฝ้าย มาลัยพรนะครับ เกี่ยวกับการเข้าสู่วง เสียงอิสานอีกรอบหนึ่งของแม่นกน้อยอุไรพร
แล้วก็เราช่วยออกรถอะไรในการ เล่นตลกด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
ผมอยู่ครับไอดอลของผมครับ ไอปล่อยฝ่ายมาไล่พรครับแล้วตัวสูงสูงเนี่ยครับผม
สูง โอ้ยบอกบอกงูกันเนาะ
นี่ครับพี่น้องครับตัวจริงเสียงจริงครับผมมีโอกาสไปขึ้นที่เวทีครับผมเลยนะ
โอ้ยินดีครับยินดีครับ
ไปดีนะ
ไปดีตัวเนาะ
เมื่อเปิดวงมาเนี่ยได้ผมส่วนเราเนี่ย
โอ้ยส่วนเนี่ยส่วนเนี่ย
ไปดีนะ
คนมักมวนนี่
พี่น้องจำไม่ได้
มักมวนแล้วใจง่ายพร้อมเด้ไปเอิ้นไปใส่ไป
เปิดวงพี่น้องเห็นปล่อยฝ่ายทั้งเวทีครับผมแน่นอน
ยินดีครับ
นะครับในห่างเราก็จะไปน้ำเดีย
สาธุ
ครับเอาฝากพี่น้องไว้ครับ
ร่วมตัวที่ยังขึ้นบ้านไม่นี่แหละพี่น้องกันบ่ไปมันจะเป็นยังไงมันก็ต้องไปร่วมยินดี
ทั้งสี่มันต้อง
ก่อน
ทั้งสี่มันต้อง
ก่อน
ทั้งสี่มันต้อง
ก่อนตอนไรตอนไรกับปินบ้าเด้อตอนไรกับปินบ้า
ไม่ได้เข้าไปเสียงอีสานแต่ก็มีรับเชิญบ้างคือเจ้าภาพเน้น แต่เราไม่ได้
สวัสดีครับ น้องดอกแคท็อปไลน์ครับ
คนรุ่นใหม่ คืออาจารย์คืออาจารย์เองรุ่นใหม่ ก็กับ กับทางบริษัทใหม่ เป็นอะไรที่ใหม่ๆเข้ามาลอง แต่ว่าเต็มใจไหมก็เราก็เต็มใจอยู่
แม่แม่มาเรือหรือว่าจะยังไง
รถผมอยู่ที่ศูนย์
ครับพอดีอาจารย์เองก็ เราเป็นศิลปินคนหนึ่งที่เป็นภาพจำของอาจารย์ คือพ่ออาจารย์เองชอบ ก็เลยฝังใจอาจารย์
กิริงขจวลาอติมาตปัวตาลา จากมัสุเมวสุธารุณานตังเมตังมุเส ชิตวามุนินโททานเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เยตคาสมติหาตสุธารุณานตังชาวันติโยนะปะทานริมานวันตาเอติปิตังสตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิตวานกาสมุทลังอิวกาปินิยาจินจายตุวัน ชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ยังวิหายมติสาจักวาตเกตุวา
แพรวพราวแสงทองครับ
วิโรติธรรมนาคตินาตวตาปัญญา
ครับครับอาจารย์
ไปอยู่เสียงอีสานมีเพลงใหม่ก่อน
ต้องมีเพลงใหม่แล้วล่ะตอนนี้
มีแล้ว เอฟ ซี ที่เคยซื้อ
ครับโอ
เออทว้นความเก่าเด้
เออมันมันเข้ากับเหตุการณ์
เพลงเพลงหยังครับอาจารย์
เอฟ ซี ที่เคยซึ้ง
โอ้โหเพลง
อยู่ใส่นอดอกแฟนพี่สาว เอฟ ซี แฟนคลับเก่า เดี๋ยวนี้เป็นเงียบเหงาคือพากันมีเทบ่แช่ ไล่ให้พี่ชาย
โอ้ผลงานเพลงนี้
สมัยก่อนเขียนจดหมายได้ก่อนลำ
ครับครับ
สมัยไม่บ่แช่อะไรให้พี่ชายเลย
โอ
เป็น้การลำของอาจารย์นี่
ครับครับ ครับครับผลงานเพลงของ
อาจารย์บุญหลงเฮ็ดดนตรี
ของหมวดหม่ำแม่นบ่แต่งแม่นบ่หมวดหม่ำแต่งแม่นบ่
ฮะ
วันแบบเขาเลย
เออ
เออบ่หมวดหม่ำร้องเพลงโอ้
อันนี้ ผู้กองมกมัมแบบ ผู้กองมกมัม้
โอ นี่นี่อ่านักร้องใหม่ของอาจารย์ หมวดหม่ำท็อปไลน์ นะครับกำลังกำลังเป็นกระแส
ปล่อยไฟครับ
อ่า
เอา ไปเสียง